ทีนี้ของคุณนิดต่อมา ในบทที่สิบเอ็ดเหมือนกันแต่สามสิบสาม สามสิบหก
โอพระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกเท่าใด ข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ และทางของพระองค์ก็เหลือที่จะสืบเสาะได้ เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยของพระเจ้า หรือใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ หรือใครเล่าได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ ที่พระองค์จะต้องประทานตอบแทนให้แก่เขา เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน
โอเคมีใครสงสัยอะไรไหม สามข้อเนี่ยที่ไอ้ข้อสามสามถึง สามสิบหกเนี่ยนะความหมายดีมากนะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่สั้นๆนะถ้าจะขยายความขยายความยาวเลย แล้วถ้าแบ่งปันแล้วแบ่งปันได้หลายเรื่อง พระคัมภีร์กำลังขยายความออกมาในข้อสามสามถึงสามสิบหกกำลังอธิบายอธิบายเรื่องกิ่ง นะ นะดูหัวดูข้อสามเอ็ดสิบัดนี้เขาเหล่านั้นมิได้เชื่อฟัง เห็นไหมคือพวกอิสราเอล เพื่อว่าเขาจะได้รับพระกรุณา โดยพระคุณที่ได้ประทานแก่ท่านทั้งหลายเห็นไหม คนเดิมทีพระสัญญาพระเจ้ามอบคนมอบพระเยซูมาเพื่อคนชนชาติอิสราเอลตามพระสัญญาแต่เนื่องจากคนอิสราเอล ไม่เชื่อในพระเยซูเห็นไหม จึงเป็นเหตุให้พระคุณตกมาถึงเรา โอเคนะถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นพระปัญญาพระเจ้าวางไว้เพื่อทั้งคนอียิวและคนอิสราเอลนั่นเอง เห็นไหมนี่คือพระปัญญาพระเจ้าจึงมาขยายความในข้อสามสามว่าพระปัญญาและความรอบรู้ของพระองค์ ล้ำลึกเท่าใด เห็นไหมแต่ถ้าเราแปลเฉยๆแปลว่าโอ้ยพระเจ้ามาเพื่อคนอิสราเอลและคนอิสราเอลนั้นไม่รับจึงทำให้คนต่างชาติรอดก็ถูกไหมก็แปลถูกแต่ว่ายังไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนั่นคือแผนการของพระเจ้าหรือพระปัญญาของพระเจ้าเพื่อให้คนทั้งโลกได้รอด โอเคนะดูข้อสามสองเพราะว่าพระเจ้าทรงปล่อยให้คนทุกคนอยู่ในฐานะที่ไม่เชื่อฟัง เห็นไหม เพื่อพระองค์จะได้ทรงพระกรุณาแก่เขาเหล่านั้น เห็นไหม คือตรงนี้หมายถึงอะไร เพราะว่าเพื่อแผนการพระเจ้าจะสำเร็จ ใช่ไหม อ่าแล้วที่มาดูว่าข้อสามสามโอ้พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกเท่าใด ข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้และทางของพระองค์เหลือที่จะสืบเสาะได้หมายถึง สติปัญญาพระองค์หรือแผนการของพระองค์หรือว่าในวงมนุษย์ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผย ใช่ไหมทีนี้พี่ถามว่าถ้าข้อนี้เราไปอธิบายเด็กรุ่นหลังเนี่ยเราจะขยายความเขายังไง พระคัมภีร์ตรงไหนบ้างที่ตรงบ้างพระคัมภีร์ข้อนี้ ใครนึกออกหรือใครเคยจดไว้ เพราะพี่เคยพูดนะ อ่ะมาดูเปิดดู
เป็นกิจการ
เพราะใครเล่าจะรู้พระทัยของพระเจ้าหรือใครเล่าที่เป็นที่ปรึกษาของพระองค์หรือใครเล่าได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใด แก่พระองค์
อ๋อ
อ่ะปัญญาจารย์บทที่แปดข้อสิบเจ็ด
เหมือน
ใครจะติ๊กติ๊กไว้เลยนะคราวหน้าจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ นะถ้าไม่ไม่กลัวพระคัมภีร์ไม่
ต้อง
ไม่ไม่ไม่เลอะหรืออะไรก็เขียนพระคัมภีร์กำกับ
สามสาม
ปัญญาจารย์บทที่แปด
ไว้เลยได้ในข้อในข้อสามสามสามสี่เนี่ย
ข้อสิบเจ็ด
ลองเปิดปัญญาจารย์บทที่แปดข้อสิบเจ็ดดูซิอ่านและอ่าน ดูคนอื่นถ้าพร้อมแล้วอ่าน
แปดข้อสิบเจ็ด
แปดข้อสิบเจ็ด แปดแปดแปด มาเก้าสามสี่
บอกหน้าครับบอกหน้าฟ้าใจเร็ว
เก้าสาม
แล้วข้าพเจ้าจึงเห็นภารกิจของพระเจ้าว่ามนุษย์จะค้นหาความเข้าใจในพระภารกิจที่บังเกิดอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์หาได้ไม่ เพราะว่ามนุษย์จะออกแรงค้นหาสักปานใดก็ยังจะค้นหาให้พบไม่ได้
เห็นไหม
เออยิ่งกว่านั้นอีกแม้ว่านักปราชญ์คนใดนึกเอาว่าเขาจะเข้าใจแล้วเขาก็ยังค้นหาไม่พบ
เห็นไหมนี่เปรียบเทียบไม่มีใครสามารถรู้ปัญญาพระเจ้าได้หรือหรือที่จะค้นหา ได้โอเคนะ ลองดูบทที่สิบเอ็ดข้อห้าปัญญาจารย์เหมือนกัน บทที่สิบเอ็ดข้อห้ากำกับไว้เลยนะเผื่อวันหน้าคุณสามารถไปสื่อสารให้กับ สมาชิกอื่นได้
เจ้าไม่ทราบทางลมว่าไปทางไหนและกระดูกมีขึ้นในมดลูกของหญิงที่มีครรภ์อย่างไรได้อย่างไรฉันใด เจ้าก็จะไม่ทราบถึงกิจการของพระเจ้าผู้ทรงกระทำสิ่งสารพัดฉันนั้น
เห็นไหม นี่กำลังเปรียบเทียบ ดูอีกข้อหนึ่งใกล้ๆหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด
หนึ่งโครินธ์ บทที่เท่าไหร่นะหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด
เพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระ สติปัญญาของพระเจ้า โลกไม่รู้จักพระเจ้าได้โดยปัญญาของตน พระเจ้าจึงทรงโปรดช่วยคนที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาเรื่องโง่ๆ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นที่ยกมาทั้งหมดสามข้อปัญญาจารย์สองข้อกับหนึ่งโครินธ์เนี่ยนะคุณสามารถโยงเข้ากันหมดเลยคือความหมายเดียวกัน นะแต่ อาจารย์เปาโลได้มาเขียนในโรม นะพูดง่ายๆย่อความเป็นข้อสามสิบสี่ สามสามสามสี่พูดถึงปัญญาพระเจ้าใครจะอย่างรู้ได้ นะว่าทำไมพระองค์ถึงมาให้คนอิสราเอลไม่เชื่อ เห็นไหม นะเพราะนี่เป็นความล้ำลึกอ่านไปแล้วก็เพื่อคนทั้งโลกนั่นเอง ทีมาดูใครเล่าได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ที่พระองค์จะต้องตอบแทนให้แก่เขา เห็นไหมพระคัมภีร์ข้อนี้ยืนยันเลยว่า คุณจะทำอะไรได้พระเจ้าตอบแทนคุณ
อย่าทวง
เห็นไหมแต่คริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยทำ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 แล้วก็ทวงพระเจ้าทวงพระเจ้าทวงพระเจ้า เห็นไหมบางที่บอกว่าทวงพระสัญญาพระองค์เลย
เออ
จริงๆนะพี่ไม่พูดเล่นนะ
มี มีคนมาสอนหนูให้ทวง
ทุกไม่ใช่คนสอนทุกคริสตจักรสอนว่าให้เราทวงพระสัญญาพระเจ้า เห็นไหมพระเจ้าสัญญาไว้ให้คุณทวงเลย
<laughs> ใช่ไหมมันใช่ไหม
ใช่ไหมเช่นว่าพระองค์บาดแผลพระองค์มาทำให้เราหายดี พระองค์ทำยากจนเพื่อเรามั่งคั่งทวงเลยเราต้องรวยทวงเลยเราต้องไอ้นี่ทวงเลย
เราไม่ตายแต่ทวง
เห็นไหมพระองค์บอกเราเป็นหนี้อะไรเจ้า นะเพราะว่าความเข้าใจไม่ถูกต้องนะให้ทวงพระสัญญาพระเจ้าบอกแล้วสัญญาพระเจ้าคือเรากับพระเจ้ามีสัญญากันพระเจ้าบอกพระองค์จะทำแบบนี้เราทำแบบนี้ แต่เรายังไม่ได้ทำแล้วไปทวงอะไรอ่ะ
ถ้าเราทำตามเงื่อนไขก็สัญญาก็จะได้เอง
ใช่ไหมเหมือนคุณผ่อนรถใช่ไหมคุณผ่อนมาได้ปีหนึ่งสัญญาต้องสามปี นะผ่อนสามสิบหกงวด คุณเพิ่งผ่อนไปได้สักสิบสองงวดคุณไปทวงบริษัทเลยโอนให้ฉันเลยโอนให้ฉันเลย ใช่ไหม เนี่ยไปทวงบริษัททวงให้ตายก็ไม่ได้ คุณผ่อนให้ครบสินะไม่ต้องทวงเลย ใช่ไหมได้โดยอัตโนมัติเห็นไหมนี่คือความหมายเอาดูพระคัมภีร์ประกอบโยบบทที่ยี่สิบสองข้อสอง เราจะได้เป็นคริสเตียนที่ถูกต้องไงไม่ตำหนิพระเจ้าแล้วก็ไม่ทวงพระเจ้าแบบไม่ถูกไม่ต้องไง ถึงบอกมีความคำนึงว่าพระเจ้าให้เราแล้ว เราไปเอาเลยพระเจ้าให้เราแล้วเราไปเอาเลย
คนจะเป็น หน้ายี่สิบสองข้อสอง
โยบบทที่ยี่สิบสองข้อสอง
เจ็ดร้อยหนึ่งเจ็ดร้อยหนึ่ง
โยกแล้วค่ะหน้าเจ็ดที่พับเอาไว้ โยก
โยบ
โยบ
ยี่สิบสองข้อสอง
เจ็ดร้อยหนึ่ง
หน้าเจ็ดร้อย
บทที่ยี่สิบสองข้อสอง ถ้าเราไม่ได้จากพระคัมภีร์จากคำอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ไอ้นี่เองนะเราก็จะรับคำสอนที่ไม่ตรงพระคัมภีร์เข้าไป นะแล้ววันหน้าเราเราทวงพระเจ้าทวงไปเรื่อยทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะแล้วบางทีทวงไปแล้วมันได้อัตโนมัติขึ้นมากลายเป็นว่าต้องทวง เห็นไหมเราจะเราจะเห็นแบบนั้นเลย
อืม
นะ อ่ะเจอยังเจอแล้วเชิญอ่าน
คน คนจะเป็นประโยชน์อะไรแก่พระเจ้าได้หรือ แน่ล่ะ ผู้ใดฉลาดก็เป็นประโยชน์แก่ตนเองต่างหาก
อืมเพื่อตัว
ถ้าท่านอืมข้อเดียวนะคะ
อืม
ถ้าท่านเป็นคนอธรรมจะเป็นที่พอพระทัยแก่องค์
คนชอบทำด้วย
เป็นชอบธรรมจะเป็นที่พอพระทัยแก่องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ หรือถ้าท่านเป็นคนดีรอบคอบจะเป็นประโยชน์อะไรแก่พระองค์
เห็นไหม สรุปแล้วคุณจะเป็นคนดีคุณบอกพระเจ้าผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีนะ
ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับพระองค์เลย
อ่านะเห็นไหมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระองค์ไม่ได้กระเทือนพระองค์เลย นะอ่านต่อบทที่สามห้าข้อห้า
โยกสามห้าข้อห้า
สามห้าข้อห้า
บทที่สามห้าข้อห้า
จงมองดูท้องฟ้าเถิด ดูเมฆซึ่งอยู่สูงกว่าท่าน
น่าจะเป็นหกถึงแปด
ถ้า
ที่เขาโยงไว้หกถึงแปด
ไม่เป็นไรอ่านต่อไป
ถ้าท่านทำบาป ท่านจะได้อะไรที่กระทบกระเทือนพระองค์ ถ้าการทรยศของท่านทวีขึ้น ท่านทำอะไรแก่พระองค์
อืมอ่านต่อ
ถ้าท่านเป็นคนชอบธรรม ท่านถวายอะไรแก่พระองค์ หรือพระองค์ทรงรับอะไรจากมือของท่าน ความอธรรมของท่านก็เป็นอันตรายแก่คนอย่างท่าน และความชอบธรรมของท่านก็เป็นประโยชน์แก่มนุษย์
เห็นไหม คุณถวายอะไรให้กับพระองค์แม้กระทั่งคุณดีเลิศคุณถวายอะไรให้กับพระองค์
เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง
เห็นไหม อ่านดีๆจะเข้าใจว่าขึ้นกับตัวเรา
ตัวตัวเองเท่านั้น
เห็นไหม เอาอีกข้อหนึ่งบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดโยกเหมือนกัน
สี่สิบเอ็ดครับ
บทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดนะคะ
ใครเล่าที่ให้อะไรเรา ซึ่งเราจะต้องตอบสนองเขา
หยุดเห็นไหมข้อนี้ชัดเจน ใครเล่าที่ให้อะไรเราซึ่งเราต้องตอบสนองเขา อ่านต่อ
สิ่งใดๆที่อยู่ใต้ฟ้าทั้งสิ้นก็เป็นของเรา
เห็นไหม พี่ถึงบอกไงคุณจะเอาของพระเจ้าไปถวายพระเจ้าเหรอ
เงินของเราทองก็ของเราสิบรถ
ใช่ไหม เพราะจากพระคำตรงนี้เหมือนที่ที่คุณกบพูดมาใช่ไหม เห็นไหมเหมือนโบสถ์โบสถ์ตอนเราต้องถวายสิบรถใช่ไหม ใช่ไหมโดยโดยเอาพระคัมภีร์ฮักไกมาพูดใช่ไหมเงินเป็นของเราทองเป็นของเราเพราะฉะนั้นเขาแปลพระคัมภีร์ว่าต้องไปคืนพระเจ้า
ในโบสถ์ก็คนไม่ให้พระเจ้าหมดเลย
ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยพระเจ้าบอกพระเจ้าจะเขย่าประชาชาติมาให้เรา
ใช่ชอบตัวนั้น
เห็นไหมแต่ว่าถวายสิบรถพระเจ้าหมายถึงว่าเต็มขนาดคือ
ความเชื่อ
ถวาย
ถวายตัวเรา
หมายถึงว่ากระทำแก่คริสเตียนคนหนึ่งเหมือนกับกระทำกับพระเจ้า ถวายหมายถึงว่าปฏิบัติปฏิบัติคริสเตียนด้วยกัน นะพระเจ้าไม่เราลงมาให้คุณมาแบมือรับจากของถวายของคุณหรอก โอเคนะนี่คือความหมาย
แบ่งให้เราบ้างยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะ โอเคนี่คือความพีที่มายืนยันว่า ใครเล่าที่ได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ ที่พระองค์จะต้องตอบแทนเขา นะเราจะได้รู้ว่า นะ ว่าเราไม่มีสิทธิ์อะไรที่ไปทวงจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นจะตรงกันข้ามกับที่เราได้ยินมาเลยให้ทวงพระเจ้าให้ทวงพระเจ้าทวงพระเจ้าพระเจ้าบอกเราเป็นหนี้อะไรเจ้า
ของพระเจ้าเลย
เห็นไหม อ่าโอเคนะ ต่อไปบทข้อสามหกเพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์โดยพระองค์เพื่อพระองค์เห็นไหม นะก็จากข้อข้อบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นคำตอบเอาพระคัมภีร์ไปเพิ่มนะสดุดีบทที่ห้าสิบข้อเก้าถึงสิบสาม
สดุดีค่ะ สดุดีห้าสิบ
สดุดีบทที่ห้าสิบข้อเก้าถึงสิบสาม
ห้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
อาเชิญอ่าน
เราจะไม่รับวัวผู้จากเรือนของเจ้าหรือแพะผู้จากคอกของเจ้า เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา
อืมเห็นไหม
ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอด
เห็นไหม สัตว์ทั่วไปหมดเป็นของพระเจ้าหมด
เรารู้จักบรรดานกแห่งภูเขาทั้งหลายและบรรดาสัตว์ในนาเป็นของเรา
เห็นไหมสัตว์ในนาเป็นของพระองค์
ถ้าเราหิวเราจะไม่บอกเจ้า เพราะพิภพและสารพัดที่อยู่ในนั้นเป็นของเรา
อืมโอเคนะ
เรากินเนื้อวัวผู้หรือ
เอาละพอ เห็นไหมแม้กระทั่งเงินทองก็เป็นของพระองค์ในฮักไกบทที่สองข้อแปด ไม่ต้องอ่านใครจะจดก็จดไป เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจากพระคำตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าใจถูกต้องจะทำให้เราเป็นคริสเตียนที่ถูกต้อง นะเป็นคริสเตียนที่ อยู่ในข้อนั้นข้อเดียวแหละ นะเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักมาหาเรา นะจงขอจงหาแล้วก็เคาะนั่นแหละเป็นที่มาของทุกสิ่งทุกอย่าง
หาพบแล้วก็
นะถ้าพูดง่ายๆคือพระเจ้าให้เราแล้ว เรามีหน้าที่ไปเอา
หาเจอแล้วก็เคาะ
พี่เปรียบเทียบเสมอไงเหมือนว่าเรามาไปคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าได้มอบสมบัติทั้งหมดของพระองค์เนี่ยให้เรามีสิทธิ์ร่วมกับพระองค์แล้ว นะ พอบอกไปขายเอาเลย แต่เราขายไม่เป็น
อืม
เข้าใจไหมเหมือนกับเราบอกว่าเราเรามีสมบัติเยอะแยะเลยเราบอกกับลูกเราเนี่ยนะ นะบอกลูกเราว่าอ้าวไปเอาตังค์ที่อยู่ในตู้เซฟไปเอาเลยมันไปถึงมันมันขายไม่เป็น ใช่ไหมอยู่ในตู้เซฟบาร์เลยเครื่องเพชรนิลจินดาโฉนดเฉนดทุกอย่างเลยโอเคไหมมันขายไม่เป็น ใช่ไหมเรามีหน้าที่ขาย คือมีหน้าที่เคาะโอเคไหม
ลงมือทำ
นะโอเคนะแค่นี้นะจากที่คุณนิยกมา
หนึ่ง
แต่ยืนยันนะการอธิษฐานพระเจ้าการคุยพระเจ้าเป็นสิ่งดีได้แต่ว่าเราต้องการต้องการให้เราเข้าใจให้ถูกต้องไง แล้วก็การขอกับพระเจ้าเนี่ยนะ
ก็ขอได้
ก็คือการลึกๆจริงกำลังแสดงถึงว่าตัวเราขาดประสิทธิภาพ
พึ่งพระเจ้า
เราต้องพึ่งพระเจ้าเราถึงต้องพึ่งพระองค์ต้องอธิษฐานขอพระองค์ให้พระองค์ช่วยนะลึกๆให้เรารู้ว่าเกินกำลังเรา
อืม
นะเราเรามีความสามารถจำกัดพระองค์ไม่มีขีดจำกัด
ขอให้พระองค์ช่วย
นะ